สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak Fram นะครับวันนี้นะครับผมอาจารย์เอกลักษณ์นะครับจะพามาเที่ยวตลาดขายส่งต้นไม้นะครับตลาดเขาเรียกว่าแต่วันนี้ผมมาตลาด พระเงินนะครับอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับว่า ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับทางเข้าเดี๋ยวดูนะฮะต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราจอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับพอดีนะครับผมจะเปิดร้านขายต้นไม้นะครับก็เลยมาดูต้นไม้ที่ตลาดพระเงินเขาบอกว่าน่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ สิ่งแรกที่เราลงรถมาเราก็จะเห็นตลาดอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเขาจะเรียงไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมดูมาที่นี่ก็น่าจะโอเคนะครับต้นไม้ค่อนข้างเยอะ แต่เราไปดูราคากันนะครับแต่ละที่ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นะครับที่นี่ส่วนมากจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่ตลาดพระเงินเนี่ยนะเขาจะวางอยู่เต็มเลยนะครับอันนี้ก็ อะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เขียวหมื่นปีนะครับอันนี้ต้นละ20 บาทนะครับเขียวหมื่นปี20 บาท อันนี้โดเลเซียเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดนึง นะครับมาเป็นดงเลยนะครับ ไฮเดรนเยียนะครับอันนี้35 บาทต้นไฮเดรนเยียนะกำลังสวยๆเลยนะครับบอนสีก็มีนะครับอันนู้น เอื้องปลายนานะครับอันนี้ร้านแรกนะครับ อันนี้อะไรนะ ทีเฟิร์นรัศมีโชตินะครับ อันนี้บอนสี น่าจะใช่ นะครับบอนสีนี่ต้นละ70นะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นๆบ้าง แล้วดูอันนี้กันดอกสวยดีนะครับเขาเรียก ปทุมมานะครับอันนี้ต้นละ30 บาทนะครับเป็นไม้แดดนะครับ สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านตรงนู้นบ้างไม้แฝนบ้างนะครับ อันนี้เรามาดูไม้กระถาง นี่ร้านไม้งามนะครับอยู่ตลาดวัดเงินนะครับอันนี้จะเป็นไม้กระถาง นะครับที่เขาแฝนกันก็จะมีคล้ายๆกันทุกๆที่ นะครับมีซอยเนี่ยมีบอนสีนะครับ อันนี้มี พี่อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ พุทธซ้อนอันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับตรงนี้กระถางเท่าไหร่ครับ50นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูต้นไม้ครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน วันนี้ผมไม่ได้เอา ขาตั้งมานะครับหรือไม้เชลฟี่มานะครับก็เลยใช้ถือเอง นะครับภาพมันอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่อันนี้เยบิล่า อันนี้โอตาเลียน นะครับ ลิ้นมังกรก็มีนะไม้ฟอกอากาศนะครับตอนนี้เขากำลังแพ็คส่งกัน ทำร้านตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก10 โมงเช้านะครับ อันนี้ไม้ใบ นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับแถวนี้โอ้ใครที่ชอบต้นไม้อยากให้มาเลย อันนี้เป็นไม้แดดทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าไม้แดดนะครับมีกุหลาบ มีอะไรประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปดูชื่อร้านให้นะครับ ว่าชื่อร้านนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวโปรโมทให้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาได้เลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมไปดูชื่อร้านให้นะครับ อันนี้เยบิล่าเดี๋ยวจะมาเอาเยบิล่า ทางนู้นก็มีอินเดียการ์เด้นนะครับ ไม้เคาะ อันนี้ร้านถาวันพันไม้นะครับ อันนี้เบอร์โทรมาได้เลย อันนี้หน้าวัวนี่หน้าวัวนี่สวย นะครับ250 บาท สวยมากเลยนะครับ หน้าวัวนี้ ดอก อันนี้ก็มี อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นกล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านตรงนู้นบ้าง ไม้ฟอกอากาศ แล้วก็รถมา อันนี้ตอนนี้จะเป็นไม้ใหญ่ๆผมยังไม่ได้เลยสักต้นนะครับ อันนี้เดินดูก่อน อันนี้สักสวยนะครับเขาเรียกอะไรนะสักใบใหญ่ใช่ไหม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นพวกไม้ใบเรามาดูร้านไม้ใบ นกยูงแดง นะครับ ขุนเงินนะครับ อันนี้เขาเรียกไม้ใบนะร้านไม้ใบนะครับ ก็จะมีค่าเงินแก้วชมพูนะครับ อันนี้สวย แก้วชมพูนะครับ โมเสส อันนี้ยางอินเดียนะครับใครรู้จักยางอินเดียบ้าง ไม้ฟอกอากาศมันต้นใหญ่นิดนึง อันนี้ยางอินเดียเดี๋ยวผมจะซื้อกลับไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาหาก่อน อันนี้พี่โล อันนี้ค้าใบเงินนะครับ อันนี้คือร้านใบ ร้านไม้ใบเขาเรียกร้านไม้ใบนะครับ เขาแยกกัน ไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบ อันนี้ต้นใหญ่ๆเพียบเลย นะครับ อันนี้ก็มีนะ อันนี้ภูใบฉลุ ยิมโนหัวสีแคนตัส ช้อนเงินช้อนพี่ช้อนเงินช้อนทองต้นเท่าไหร่ครับ
ครับ 100 เดียวจ้ะ
100 เดียวอันนี้คือมีโคนต้นแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะครับ ลดได้อีกไหมอ่ะ เอาไปจัดสวนถาดได้ไหม
ได้
ต้นขนาดนี้ผมว่าจัดสวนถาดกำลังสวย
ใช่
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงเดี๋ยวขอเดินดูตรงนี้แป๊บนึงเฮ้ยอันนี้ต้นแปลกๆไม้กินแมลง ใครเคยเห็นต้นไม้กินแมลงมั้ยนะครับนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ นะที่มันในการ์ตูนที่เราเคยเห็นนะครับ มันจะมีสองสี สีแดงกิน กาบหอยแครง ห้ามแหย่ห้ามจับ นี่นะครับจะมีสองสีสีเขียวกับสีแดง นะครับอันนี้สัก ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ หาชื่อร้านก่อน ร้านฟ้าใส เฟิร์นฟ้าใสนะครับ มาได้นะอันนี้เป็นตระกูลเฟิร์นนะครับ เขาจะแบ่งโซนกันนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เดินอันนี้เป็นตระกูลเฟิร์นนะครับ เยอะมากเลย อาจจะภาพไม่นี่นิดนึงนะพอดีผมไม่ได้เอาไม้มานะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อน นะครับสองฝากฝั่งนะครับในตลาดวัดเงินเนี่ย นะครับสองฝากฝั่งนั้นเลยผมยังไม่ได้สักต้นเลย <laughs> นี่ช้อนเงินช้อนทองอันนี้ต้นเล็กนิดนึง นะครับอันนี้เป็นไม้มงคล นะครับ อันนี้ไม้มงคล นะครับ อันนี้สวยมากใบสีขาว เขาเรียกอะไรนะ ปีกูเนียนะครับปีกูเนียแล้วก็ กุมารทองเมต้นกุมารทองด้วยนะครับ60 บาทนะครับ แสงจันทร์ นะครับอันนี้เป็นไม้ใบหมดเลยนะครับเขาเรียกไม้มงคล นะเศรษฐีรวยทรัพย์อันนี้ก็60 บาท นะครับ อันนี้ก็จะมี ทางนี้ก็จะเป็นพวกเศรษฐีอันนี้ต้นนี้สวยผมดูในช่อง YouTube เมื่อคืนของใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เลยตามมาดูนี่ต้นเขาเรียกอะไรนะ มันสวยอะ อันนี้ กุมารแดง90เอากุมารแดง อันนี้เป็นไม้ใบนะครับร้านไม้ใบ นะครับ ทางนู้นก็มีนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ชื่อร้านกัน แต่ใบเขาจะสวยนะครับอันนี้น่าจะเป็น รับเงินรับทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้หน้าวัวขาวเนี่ยที่ผมอยากได้ นะครับ อันนี้อัญมณี40 บาทเองนะครับ นี่อัญมณีนะครับ40 บาทไม้ใบอันนี้เรียกไม้ใบสวยมาก นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอากลับ พอดีผมจะเปิดร้านต้นไม้เล็กๆนะครับก็เลยมาหา อันนี้อัญมณีขาว แล้วก็จะมีอัญมณีแดง นะครับ อันนี้มีนี่ด้วย เดฟพี่อย่างนี้ขายเป็นชุดเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้น้องเขาบอกพวงละ 150หรือร้อย
พวงละ 150นะอ๋อโอเคขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวมาครับผมก่อนครับ นะครับอันนี้เป็นเดฟเขาขายเป็นพวงเลย นะครับก็พวงใหญ่อยู่นะครับอันนี้ ทรัพย์มงคล50 บาทนะมันแตกต่างกับที่ใบนะเพื่อนๆลองดูที่ใบ อ่ะแต่เราไปดูอีกร้านหนึ่งอันนี้ชื่อร้านไม้ใบ นะครับ ร้านตีเจริญทรัพย์นะครับอ่ะมาดูไม้เล็กบ้าง อันนี้ไม้ดอก ไม้แดดเขาเรียกไม้แดด อันนี้จะวางกันพึบเลยต้นเล็กๆเลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูภาพไปแล้วกันนะครับ อันนี้ไม้แดดหมดเลยนะครับ ต้นเล็กๆเล็กๆอันนี้สนหอมต้นเล็กอยู่นะครับ โอ้ดีดอกสวยมาก แต่ละกระถางเนี่ยน่าผมไม่ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่ นะครับอันนี้เขาเรียกไม้ดอกนะครับ อันนี้เดินไปเรื่อยๆก่อน นี่ไม้ดอกหมดเลยนะครับ กล้องมันจะเร็วไปไหมเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าปวดหัวอีกกล้องเร็ว อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เอาไม้มานะครับก็เลยใช้มือจับเอานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะผมพาเดินดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมพา ย้อนมาซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นไม้ใบไม้ดอกหมดเลยนะครับทางนี้ก็จะเป็นไม้สนนี่ สวยนะครับสวยสวยเนี่ยใบสวยมาก นะครับใบด่างสวยมาก <coughs> นะครับ อันนี้น่าสนน่าเอาไปนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับเต็มเลยนะครับเขาจะวางไว้เต็มเลย ราคาก็ขายส่งนะครับลองเลือกดูเอาแพงหรือไม่แพงเนี่ยผมไม่แน่ใจ อันนี้สาวเชียงใหม่ ใช่ไหมเขาเรียกสาวเชียงใหม่เป็นกระถางแล้ว นะครับ ไม้แดดเหมือนกัน นะครับรดน้ำอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูมีร้านไหนอีก ข้างใน นะครับ เยอะอยู่นะครับเขาจะมีต้นเล็กต้นใหญ่ ด้านในก็จะเป็นไม้ใบไม้พวงนะครับ สองฝากฝั่งนะครับมีหมดเลยถ้าใครมีเวลาเนี่ยสามารถ เดินได้ทั่วๆเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 21 สิงหาคมนะครับ63 คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นวันหยุดเขาบอกว่าคนเยอะมากนะครับที่นี่วันหยุดคนเยอะมากเลยอันนี้เขากำลังมาลงกัน อันนี้ก็ไม้ใบหมดเลยนะครับร้านตรงนี้มีไม้พวงด้วยเดี๋ยวผมไปดูไม้พวงก่อน ผมจะซื้อเดฟที่เป็นพวงๆอยู่ นะครับ อันนี้ไม้พวง ที่ถ้าเป็นเดฟอย่างนี้เท่าไหร่ครับที่มีเขา
280จ้ะ
180ใช่ไหม
280
280มันมีกี่พวงครับ10อันครับผม โหนี่สักใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็เป็นไม้ใบเหมือนกัน อันนี้ ช้อนเงินช้อนทองต้นเล็กนิดนึงอันนี้ก็อยู่ต้นละ10 บาท หรือ20 บาทอันนี้ไม้ใบ ที่นี่จะเป็นไม้พวงค่อนข้างเยอะนะครับ สับปะรดสีก็มีนะข้างหัวเป็นสับปะรดสีแล้วข้างล่างเป็นพวง นะครับโอ้โห สวยงามมากๆเลย ถ้าใครที่ชอบต้นไม้อ่ะอยากให้มาจริงๆเลยนะครับ คุณจะรู้ว่ามันเยอะมากเนี่ยไม้ใบก็มี ไม้มงคล อันนี้เป็นพวงด้านในอันนี้เป็นมะพร้าว เดี๋ยวผมจะไปเอาด้านในนี่แหละ เอาไม้พวงไว้สักนิดนึง นะครับ อันนี้บรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นบ้างร้านนี้ กระบองเพชรเขาก็มีนะแคนตัสได้แคนตัส อันนี้เขากำลังแพ็คกันส่ง
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวมาจ่ายตังค์เดี๋ยวเขียนบิลเขียนอะไรพี่ได้เลย
จ้า ช้อนเงินช้อนทองก็เยอะนะ ต้นเล็กๆนะ ร้านตีเจริญทรัพย์เหมือนกันนะครับ รวยล้นฟ้านี่ต้นรวยล้นฟ้า เป็นไม้มงคลหมดเลยนะครับชนนาดู ผมไม่แน่ใจเขาแยกกันยังไงนะเพราะว่ามันคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลยใบนะ ถ้าเจอไม้บางคนนะใบมันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เนี่ยทรัพย์มงคลก็มี นะครับ อัญมณีขาวนะฮะ อันนี้ยางอินเดีย ใช่ไหมนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะ แสงจันทรานะครับอันนี้สวยดีไม้ใบสีขาว ผมจะชอบไม้สีนะครับมันจะสวย นะฮะเดฟเขาก็มี อันนี้ชวนชมเจอแล้ว เรามาหาชวนชม อันนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศโดยรวมนะสองฝากฝั่ง นะครับอันนี้เรามาดูชวนชมบ้างอันนี้กระถางมีร้านกระถางนะครับมีอาหารตามสั่ง เรามาดูชวนชมก่อน เราสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับแต่ละร้านแต่ละร้านเนี่ยสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลย อันนี้8 นิ้วกระถางละ60นะครับชวนชม ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ150แบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นกระถางใหญ่หนึ่งก็250ราคาค่อนข้างสูง อันนี้ไม้ฟอกอากาศ นะครับเขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยงาช้างมั้ง นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ยางอินเดีย มีไม้สัก ไม้เชิงไม้ใบฮะส่วนใหญ่ ดีโลกิน นะฮะ ยางอินเดีย ไม้เมล็ด อันนี้กระถางเท่าไหร่ครับยางอินเดียแบบนี้
เท่าไหร่พี่แค่นี้400ค่ะ
3 ต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ3 ต้น400
เมื่อคืนผมดูใน YouTube เห็นก็บอกให้มามันมีเท่าไหร่นะเขา3 ต้นแล้วมันสามารถไปแยกได้ ใช่ไหมแยกได้เป็นเท่าไหร่นะ3 ต้นแล้วขายเป็นเขาขาย3 ต้น400หรือ350นี่แหละ แบบเนี้ยเขาบอกว่าสามารถเราแยกได้
แยกเลยค่ะนั่นแหละไปแยกของ
ครับ
ขายแยกต้นเดียว
ชวนชมลดราคาอีกไหมอ่ะ
250 200อ่ะ
ชวนชมลดราคาไปแยกได้ต้นเท่าไหร่นะ200ใช่ไหม
200ค่ะพี่ แล้วก็ถูกอยู่
ถ้าซื้ออย่างนี้จะถูกกว่า
ค่ะอย่างนี้ถูกกว่าแล้วไปแยกเอง
โอเคเดี๋ยวผมมานะ3 ต้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราแยกเองยังไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากเท่าไหร่พี่
ได้ครับ
ลากมันเดินหมดเลย ลากเดิมค่ะไม่ยาก
อันนี้โกศล ตัวใหม่อันนี้อะไรหน้าวัวหรือโกศลหน้าวัว
150
150ลดได้อีกไหมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ถ้าพี่เอาเยอะอะ
เดี๋ยวผมมาคุยรายละเอียดแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะ
ถ่ายให้ก็ดูก่อน <laughs> ลูกเพจแล้วเดี๋ยวผมมาไล่ซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้วาสนาทองแคะ ก็มีไม้แคะด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็ไม้ใบส่วนมากที่นี่จะเป็นไม้ใบไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับเขาเอางี้ดีกว่า นะครับอันนี้หยกนำโชคนะครับ เอาโผล่ร้านนู้นนะโผล่ได้ไหมต้องเดินออกข้างนอกนะครับ ฝักมรกต5 ต้น 80 ปี 100 ซานาดูมีใครรู้จักไหม นะครับเรามาดูร้านนี้บ้าง อันนี้เป็นไม้ วางกับพื้นไม้ต้นละ20 บาท นะครับอันนี้ไม้ต้นละ20 บาท
ไม่เป็นไรหรอกเพราะไอ้พวกนี้พอมันโทรมแล้วก็ต้องเปลี่ยน
นะครับ ครับผมอันนี้เรามาดูเขาเรียกตระกูลอะไรขกขวดใช่ไหมนะครับตอนแรกผมสงสัยนะว่าหัวอย่างเงี้ยมันคืออะไร นะครับเขาเรียกขกขวดนะครับคนเริ่มเล่นกันเยอะแล้วเป็นไม้มงคลเหมือนกัน มันก็สวยนะครับอันนี้ก็มีกระถางหนึ่งมันขึ้นงอกแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าต้นละเท่าไหร่ นะครับน่าจะแพงอยู่อันนี้ออมชมพูก็มีต้นเล็ก100แล้วก็ไม้มงคลอันนี้กำไลทองนะครับ100นะครับตอนนี้ผมกำลังดู เนี่ยอันนี้ซื้ออยู่นะครับ ผมซื้อแล้ว เขากำลังแพ็คให้อยู่นะครับกองนี้ของผมนะครับอันนี้ร้านแรกนะครับเดี๋ยวเรามาอีก อันนี้เขามีขายเป็นลูกแบบนี้ด้วย อันนี้ลูกเท่าไหร่เขาเรียกอะไรนะ
ลูก6 ขวบค่ะ
6 ขวบเอาไปปลูกแบบนี้เลยเหรอ อันนี้ลูกเท่าไหร่อะต้นเท่าไหร่ มันแปลกเลย นี่เขาใส่กระถางไว้นะครับ แปลกเลยนะ6 ขวด
ขายเหรอ
50แปลกดีเหมือนกันนะครับ ครับเราก็มาต่อที่โซนไม้ใบกันต่อนะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่เขากำลังเล่นกันเรื่องยางอินเดียกับสักยางอินเดียก็จะมีทั้งสีดำนะครับและสีเขียวนี่สักใบใหญ่เรียกสักใบใหญ่ นะครับ อันนี้ทั้งสองฝากฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ยางอินเดียต้นใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศ จะมีสนหอม มีช้อนเงินช้อนทองต้นใหญ่ อันนี้เป็นไม้แดดหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นพวก ไม้ดอก กุหลาบเทียม นะครับตรงนี้ นี่ไม้ดอกกระถางเล็กๆสวยนะครับ ผมอยากได้ทับทิมเดี๋ยวหาทับทิมก่อนนะ อันนี้ร้านนิรดาพันไม้นะครับ พี่มีทับทิมไหมครับ
อะไรนะคะ
ทับทิม
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีแถวนี้มีไหมอะ
แถวนี้น่าจะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะ
ลองเดินไปหาน่าจะมี
โอเคแล้วพวกแก้วแคะ
มีทับทิมเปล่า ทับทิม นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปตามหาทับทิมกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้พวกไม้ยืนต้นนะครับ ครับ นี่ทับทิมไหมครับ อันนี้เจอแล้วบก ครับ ตามหาทับทิม ครับ ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีเป็นพุ่มนะครับเป็นทับทิมธรรมดาอันนี้เรามาดูกุหลาบบ้าง อันนี้กุหลาบ นะครับ เยอะเลย นะครับแล้วก็จะมีไม้แฝนด้วย นะครับ ลุงกุหลาบต้นเท่าไหร่ครับ50 บาท ครับผม อันนี้เต็มเลยนะครับก็จะมีทั้งกุหลาบ หลายๆอย่าง นะครับเดี๋ยวเดินมานะครับขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กุหลาบ50เดี๋ยวเรามาเอากุหลาบ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อน อ่ะเอาเพื่อนๆเอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อันนี้ร้านป้าแอ๋วลุงเหน่งนะครับในเรื่องของกุหลาบ นะครับเดี๋ยวแบตมันจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะครับอันนี้คือตลาดพระเงิน นะครับอยู่อานนทบุรีนะครับอันนี้เขาเรียกตลาดพระเงิน นะครับ ยังไงก็แวะมาเที่ยวกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนะนำร้านเบื้องต้นเล็กๆนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับ โอเคนะครับปิดคลิปนี้แล้วกันนะครับ อีกนิดนึงนะครับพามาดูหางกระรอกนิดนึงนะครับเขาเรียกอะไรนะ สวยนะครับ ผูกหางกระรอกนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสนนี่ นะครับก็อย่างที่บอกวันนี้แบตหมดแล้วนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนี่แล้วกันนะครับเดี๋ยว ลากันไปด้วยคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับอันเป็นแนวทางเพื่อนๆลองมาเที่ยวกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ